ยินดีต้อนรับนะครับ ใครไปที่บ้านม่วงนะครับ ยินดีต้อนรับสู่สวรรค์ของนักถ่ายภาพนะครับ ท่านจะได้ถ่ายรูปแบบ ขึ้นเขา
ลงห้วย
ดำน้ำดำดิน คือจะมีทุกอิริยาบถมันจะมีถ้ำนะครับถ้ำแสงลอดถ้าคนติดตามในโซเชียลก็จะมีถ้ำแสงลอดคนเคยไปนะครับ ขึ้นเขาก็จะมีภูห้วยสันภูผาดักนะครับ
ทะเลหมอก ทะเลหมอก
ทะเลหมอกนะครับ ลงกลางน้ำโขงนะครับหว่านแหหาปลานะครับ แล้วก็ ถ่ายคล้ายๆเหมือนสามพันโบกนะครับ คือ location จะไม่ไกลกันมาก ขับรถไปตึ้ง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 แต่มีอยู่อย่างเดียวคือไม่ฟิตอย่าไปนะครับ อยู่บ้านนะครับ ถ้าไม่ฟิตอย่าไปเลยนะครับ หนักมาก
ฟิตนะครับ ต้องฟิตนะครับต้องฟิตอ่ะ
ต้องฟิตร่างกายครับเพราะว่าเหนื่อยมากครับเวลาถ่ายนะครับ ทุกคนที่เคยไปก็จะรู้ดีนะครับ เพราะว่าซีนที่พี่หนิงจัดไว้แต่ละซีนมันคือจะต่อเนื่องกันเลยนะครับ กินข้าวก็ยังตัวเปียกๆอยู่นะครับ กินข้าวคือ ตัวเปียกกินข้าวเสร็จอิ่มปั๊บวางก็ขึ้นรถถ่ายต่อเลยนะครับ
วางขึ้นรถต่อเลยครับ
คือจะหนักหนักกว่าทุกทริปหนักกว่าโกสมหนักกว่าที่มาช้างนะครับ เพราะว่าเขาอยากให้ได้ภาพสวยๆนะครับ คงจะเร็วๆนี้ก็คงจะมีทริปอีกนะครับ ของบ้านม่วงนะครับ ก็
เดี๋ยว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 ฝนฝนเนี้ยฟ้ามันจะสวยมากครับ
ไปที่ปลายฝนต้นหนาว
ปลายฝนต้นหนาวฟ้ามันจะสวยมากครับ
ฟ้าจะระเบิดมากมีแน่นอนครับ คือถ้าไปบ้านม่วงคุ้มครับ เพราะว่าสังเกตได้จาก โอ้เหรอครับเดี๋ยวขายยาก่อนสิครับ <laughs> สังเกตได้จากเวทีประกวดต่างๆนะครับ ในภาพที่พี่หนิงไปจัดที่บ้านม่วงนะครับ ก็อยู่อันดับต้นๆของระดับโลกไปติดตามดูได้ครับ ก็ location ก็จากบ้านม่วง action ก็กำกับบทก็จากพี่หนิงนะครับ ให้ไปดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดบินเทวดานะครับ ท่านจะได้เจอเป็ดบินเทวดา อาบน้ำควายนะครับคล้ายๆอินโดแหละครับก๊อปเข้ามาก็ประยุกต์ใช้บ้านเรานะครับ
ตัวให้แล้วพี่